โฟกัสเอาจริงมาพร้อมทนายตั้มจัดหนักเกรียนคีย์บอร์ดเรียกค่าเสียหาย หนึ่ง ล้าน โฟกัส จีระกุลนักแสดงชื่อดังอีกหนึ่งคนที่ออกมาคอลเอาท์อย่างต่อเนื่อง เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากเจอชาวโซเชียลบางกลุ่มเข้ามาด่า โดยระบุเนื้อหาดังนี้ คิดจะด่าคิดถึงศาลคิดถึงโรงพักด้วยนะจ๊ะ เตรียมเวลาและเตรียมเงินมาให้พร้อมนะจ๊ะ เศรษฐกิจแบบนี้คงมีเงินจ่ายนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะ ล่าสุดนางสาวโฟกัส จีระกุลพร้อมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความเดินทางมาศาลอาญารัชดาเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีเกรียนคีย์บอร์ดที่โพสต์ให้นางสาวโฟกัสได้รับความเสียหายในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งหากมีความผิดจะมีโทษจำคุกสูงถึงสองปีปรับ สองแสน บาทและยังฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งอีกหนึ่งล้านบาท
แล้วค่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะจะฟ้องใครด้วยเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้เราเราเข้าไปดูพี่ๆหลายๆคนเขาว่าเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ ไม่มีเงินจ่ายหรือเศรษฐกิจเขาคงไม่ได้แบบเอื้ออำนวยขนาดนั้นแต่ในช่วงยุคแบบนี้ค่ะแล้วเขายังเลือกที่จะแบบมาวิจารณ์เราแบบนี้อยู่ก็ ก็ต้องลองเป็นเคสตัวอย่างไปค่ะ
โฟกัสครับตัวอย่างข้อความที่เขาโพสต์ใส่เราเนี่ยมันไปในเชิงไหนใน
ทำนองไหนอะขอสรุป
ทำนองไหน
โอ้ยจริงๆมันมีเยอะมากเลยค่ะแต่อันนี้คือเป็นแค่หนึ่ง
มันเป็นหลักหลักฐานในสำนวนนะครับแต่ว่าเอาเอาเท่าที่เท่าที่ที่พอบอกได้นะครับก็คือว่าไปว่าให้น้องโฟกัสได้ความเสียหายดีกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามาขอไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราจะยอมไหมฮะ
ก็อย่างแรกต้องมาก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ อย่างแรกเขาต้องมาก่อน
ถึงได้ต้องมาก่อนสิ่งที่เราอยากจะได้จากแบบนี้อยากจะให้เขาขอโทษกับสังคม
ค่ะ
คนนะครับรวบรวมหลักฐานเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ให้น้องโฟกัสดูนะครับแล้วก็ให้น้องโฟกัสตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไปต้องบอกก่อนว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าหมิ่นประมาทแต่ว่าเข้าดูหมิ่นนะครับซึ่งมีอัตราโทษเนี่ยแตกต่างกันนะครับอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนนะครับว่าจะจะดำเนินการยังไงกับคนที่เหลือนะครับ
น้องโฟกัสอยากฝากไปบอกอะไรกับคนที่เหลือไหมที่แบบมีพฤติกรรมทำนองนี้ฮะ
ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับกัสเองเนี่ยกัสเป็นเป็นเหมือนประชาชนคนหนึ่งอะเนาะการที่กัสจะพูดอะไรออกไปก็คือเป็นการวิจารณ์ของกัสเองส่วนคนอื่นที่มาวิจารณ์กันเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงเพราะกัสคือมันคือการวิจารณ์ส่วนบุคคลแล้วมันไม่ใช่ เอาง่ายๆคือคิดอะไรก่อนพูดแล้วกันค่ะก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะไม่งั้นก็อาจจะต้องเสียเวลาเสียเงินกันแบบนี้ค่ะ
จะมีโอกาสให้เขามาไกล่เกลี่ยมาขอโทษไหมหรือว่าขอต้องการคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น
อย่างแรกต้องมาเจอหน้ากันก่อนค่ะต้องมารับฟังข้อกล่าวหาอะไรกันก่อนนะคะแล้วค่อยว่ากันอีกที
คือเรื่องนี้เราฟ้องเป็นคดีอาญานะครับเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องออกหมายเรียกเข้ามานัดไต่สวนมูลฟ้องอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาไม่มานะครับแล้วไต่สวนมาเกิดว่ามีมูลขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับนะครับนี่คือกระบวนการทางศาลยังไงตัวก็ต้องมาเพราะเราฟ้องเป็นคดีอาญานะครับ
คนเดียว
ทั้งหมดสามสิบสามคนแต่ว่าวันนี้ฟ้องก่อนคนหนึ่งครับ
ทำไมถึงฟ้องก่อนคนเดียวครับ
ฟ้องฟ้อง
ค่อยๆทยอยครับเพราะว่ามันมีหลายคนนะครับ
แสดงว่าคนนี้นี่คือหลักฐานชัดกว่าชาวบ้านเขาเลย
คนนี้ถี่กว่าถี่กว่าเพื่อน นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลชัดนะครับส่วนอีกสามสิบสามคนเนี่ยเราก็มีชื่อนามสกุลแล้วนะครับ
ตัวตัวของคนนี้เขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหน้านี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็เท่าที่เราตรวจสอบพบนะครับมีการโพสต์ในทำนองว่าน้องโฟกัสได้ไม่ดีเนี่ยจำนวนสองครั้ง
พี่คะที่บอกว่า
หนึ่งล้านนี่คือ
หนึ่งล้านนี่คือเคสละหนึ่งล้าน
คนละ
ใช่ครับ
อ่าทั้งหมดสามสิบสาม
สามสิบสามคนก็คนละคนละล้านใช่ไหมฮะ สามสิบสาม
โพสต์โพสต์เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าบันเทิงครับผม
เอ่อเป็นการโพสต์เอ่อเอาแคปภาพของน้องโฟกัสไปนะครับแล้วก็ไปว่าในทางเสียหาย
ในในทางการเมืองหรือว่าเกี่ยวกับ
เป็นเรื่องว่าในเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวเลย
นะครับ
สามสิบสามคนทั้งหมดนี่คือจะรายละหนึ่งล้านเหมือนกันหมดนะหรือยังไง
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องอยู่ที่น้องโฟกัสตัดสินใจนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาฟ้องกับคนหนึ่งก่อนแล้วเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านนะครับ
โฟกัสบ้างโฟกัสเป็นยัง